เอาลูกนั้นเลย
นะครับ ตัดสตรอเบอรี่กันครับ
มาหนูซื้อให้ตะกะ
ที่สวนอิชิโกะนะคะ
นี่ได้เลยลูกนี้
นั่งรอตรงนี้นะพี่สา
สวยงาม ปั๊บ เดี๋ยวไปแดงพรุ่งนี้ครับ
อย่าไปแดงพรุ่งนี้ นี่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 
ไหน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 โอ้โห ตาดีจริงๆเลยโอ้โหตาดี
<laughs> ตาดีเอาลูกสวยๆอะ
โอ้ยลูกแฝดลูกแฝด
ลูกสวยลูกแฝดเหรอลูกแฝดโอ
สอง้ลูกติดเลยเฮีย
เฮียไม่ต้องเอาก้านมันนะมันจะหนักกิโลเอาเฉพาะโอ้โหลูกแฝด
ลูกแฝดแฝดแดงดี
สตรอเบอรี่ช่ำๆว้าวๆเลย ไปต่อไปต่อ
คุณผู้ชม เราจะตัดกันลูก
วันนี้ เฮียจะพาตัดสตรอเบอรี่ไปกินกันนะคะทุกคนค่ะ
แดง หวานอร่อย
สตรอเบอรี่สวยๆฉ่ำๆเลยนี่ในตะกร้าเยอะแยะเลย
เอา ที่เห็น
นี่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 
ตอนนี้
อยู่ไหนเอ่ย
นี่นี่
นี่ไ
นี่
โอ
ง
มันหลบอยู่นี่
้หลบอยู่นี่หลบอยู่นี่โอ
เฮียมองไม่เห็น ต้องให้น้องก้อยเป็นผู้ช่วยนะคะวันนี้
้
แอดก็ถ่ายคลิปอยู่นะคะ ฉ่ำวาวฉ่ำวาว
ไปจ้า
ไปต่อไม่รอแล้วจ้า
เอาไหมลูกนี้โอ้โ
เอาสิคะลูกใหญ่เลยค่ะ
เอา อุ้ยทำไมด้านนี้ฉ่ำจังเลย
ห
สวยมาก
สวยมาก
ไป
เอาสีสวยๆระวังไว้ข้างบน
เราจะเอาไปกินกรุงเทพกันนะจ๊ะ
อืม
นี่โอ้โห
อุ้ยทางนี้เยอะเนาะ
ใช่แล้ว ชอบ คนถือตะกร้าก็ลุ้นไปนะคะ
<laughs> คนถือตะกร้าก็ลุ้นกับ
นี่นี่
โอ้โ
เฮีย
นี่นี่
ห
<laughs> นู่นทางโน้นน้องก้อยนู่น
แดงแดง
โอ้ข้างหลังก็สวย
ข้างหลังเฮียก็สวย
นี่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 นั่นแหละสองลูกคู่นั่นน่ะ
โอ้โห
นี่นะคะ
เฮียด้านหลัง โอเคใส่ตะกร้าเลยค่ะด้านหลังเฮียด้วยค่ะ
นี่ไงคะเนี่ยค่ะเนี่ย
เฮีย
ไหนคะ
นี่ค่ะเนี่ย
เฮียมองไม่เห็น
ไหนคะโอ
มันแอบ้ค่ะมันแอบ
มันแอบ
แอบเหรอ
สวยหน่อยไม่ได้เลยอีแอบอย่างเดียวเลย
นี่ลูกนี้อยู่ด้านนี้ นี่ลูกนี้อยู่ด้านนี้
เยอะนะเดินเล่นเรามองว่าไม่ค่อยมี
เยอะ
เป็นโลแล้วมั้งเนี่ยพี่
นี่เหรอ เอานะ
อือหือ
พอแล้วนะ เยอะแล้ว
เยอะเลยเหยียบหญ้านะคะ
เหยียบอะไร
เหยียบหญ้าค่ะ
เหยียบหญ้าแล้วเหยียบตาไหม
แล้วปู่ไม่ว่าง
อุ้ยเหยียบปูไหม
ไม่ได้ปู่ไม่ว่างค่ะ
อันนี้แดงข้างเดียว
อันนี้ไม่สวยค่ะอันนี้ไม่สวย
ไม่สวยไม่สวยอันนี้
จ้า
อือฮะ
แดงข้างเดียวเราไม่เอา
นู่นด้านโน้นไปเราเดินเดินเดินไปทางโน้นแล้วก็โน่นตรงโน้นเยอะ
นู่นค่ะเดินอ้อมค่ะ นี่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 หลายๆลูกเลยค่ะ
ตรงนี้เยอะ
หลายลูกหลายพวงค่ะ
<laughs>
นี่ไงเนี่ย
นี่ไงลูกนี้มองเห็นสวยงามมากเลย
ระวังนะคะเดินเข้าไปเดี๋ยวจะเจอสตรอเบอรี่นะคะ
นี่ด้านขวาด้านขวาค่ะเฮียด้านขวาทางนี้เห็นปะ
ของเรา
สวยมากนะคะ
มือตัด
นี่เลยสวยงามมาก <laughs>
แอดมินก็ชี้จุดไป ลูกไหนสวย
โน่น โน่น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 เห็นตรงโน้นอีก
โน่นโน่นซ้ายมือเราโน่นข้างหน้าเฮีย
นี่เลยจ้าเห็นลูกแดงๆอยู่นั่นไงคะ สวยไหม
โอ้ยน้ำมันดาวเลย
เหมือนดาว <laughs> น้องก้อยก็ถือตะกร้าตามเฮียนะคะ แอดมินก็ถ่ายคลิปไปนะคะทุกคน <laughs>
หันมายิ้มหน่อย
หันมายิ้มหน่อย นั่นไงตรงหน้าเฮียอีกลูกหนึ่ง
นี่นี่นี่ โอ้นี่ไง
<laughs>
โอ้โห
นี่
ลูกนี้
นี่ มันแอบมันแอบ
มันแอบ <laughs> สวยไหม
โอ้แทงแดงเข้าไว้
แดงดีเนาะ
เก็บสตรอเบอรี่เพื่อจะไปกินกรุงเทพนะคะ แล้วลูกนั้นน่ะใช้ไม่ได้เหรอ
เนี่ยเฮีย
ลูกนั้นใช้ไม่ได้เห
ไหนจ้า
เห็นลูกแดงใหญ่หน่อยไม่เอาเลยลูกเล็ก
รอคะ
เฮียงงไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs> นั่นไง
หมุนซ้ายหมุนขวา
<laughs>
เห็นลูกใหญ่ไม่อยากได้เลยลูกเล็ก
นี่โน่นนี่นั่น
<laughs>
ทีหลังจะเรียกนี่ได้ไหม ต้องเรียกหมดนี่หมดนี่
อ๋อเหรอโอเคโอเคโอเค
เอาอีกแล้ว <laughs>
นี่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 เอาหมดนี่หมดนี่นี่ค่ะนี่นี่นี่
ไหนจ้า
เอาลูกใหญ่เอาลูก
โอ้ไม่
สาม
ใหญ่
ได้ไม่ได้มันหนอนมันเน่า
ลูกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้อ่าฮะเอาไปต่อไป
มันเน่า
เอาไหมสตรอเบอรี่สีสามสีเนี่ย
เรื่อยๆก่อน อุ้ยนั่นสวย
อุ้ยนั่นสวยแล้วน่ะ
สวยสวยสวยเอาค่ะเอาเลย
เอาเลย
เก็บเลยเฮีย เพราะว่าไปกินที่กรุงเทพเขาจะสุกทัน
โอ้
นี่ไงคะ
ถ้าเอาสุกมากเดี๋ยวไม่ถึงกรุงเทพนะจ๊ะ ไปก่อนไปก่อนเอาลูกที่สวยที่สุดนะคะ ลูกที่ไม่สวยไม่ต้องเอาจ้า เพราะว่าขีด60 บาทเนี่ยเราต้องเอาลูกที่สวยที่สุด
สวยที่สุดโน่นต้องเดินข้ามไปสี่ร่อง
ไป ไปเราอ้อมเราอ้อมเราอ้อม
วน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 โน่นเราไปล่องนู้นเนาะ
เดินอ้อมไปเรื่อยนี่ลูกใหญ่มากเลยนั่นเห็นปะเห็นปะเห็นปะตรงหน้าเฮียเห็นนะ
นี่ไง
ใช่
แอดมินตาดีดี
สวยมากนะคะ
ใช่เลยเนี่ย
ไม่นี่
ใช่ ลูกใหญ่ไง
นี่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 
นั่นอีกทางนี้อีกน้องก้อยนี่ทางนี้ทางนี้
นี่นี่
นี่แล้วหมดนี่ขาวๆเงี้ยนะ
ใช่
ใช่เดี๋ยวมันก็สุก
เดี๋ยวไปแดงอาทิตย์หน้านะ
ไม่เดี๋ยวแดงคืนนี้แหละเดี๋ยวก็แดง
ใช่ <laughs> นี่ลูกนี้อีกลูกนึงอะ
ไม่ทันได้แดงหมดแล้วกุมารกินหมดด้วย
เห็นปะด้านเนี้ย ด้านเนี้ย ด้านเนี้ย นี่ไง ตรงหน้าเฮีย เห็นปะอ่ะฮะอ๋อเฮียมองไม่เห็นแล้ว
นี่เหรอ
โอเค
อะไรนะ
เอาลูกเดียว ลูกเดียว ลูกเดียว
เอาลูกนี้นะ
เออได้
โอเค
อ้าว ไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
เดินไปเรื่อยๆนะคะ ไปต่อไม่รอแล้ว ลูกไหนสวยเราจะหยุดที่ตรงนั้นนะคะ
นี่ไงคะเฮียลูกเนี้ยเฮียพลาดไปได้ไงอ่ะ
เฮียมองไม่เห็นเนี่ยสายตายาว
ช่วยตัดหน่อย
นี่นะคะเนี่ย
มันเป็นยังไงเนี่ย
<laughs>
มันขาวดีใช่ไหมอร่อย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้สิน้ำลายใหญ่เลยเนี่ย
ยังกินไม่ได้นะคะ ยังกินไม่ได้ต้องชั่งกิโลก่อนจ้าเฮียนิด
นี่นี่ นี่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 
ใครหน้าคุ้นๆนะหน้าขาว
โอ้เดี๋ยวแพลนกล้องไปหาน้องนกโน่นนะคะ
นี่ค่ะนี่
น้องนกนั่งรออยู่โน่น คนที่พาเรามาเที่ยวนะคะ นั่งรออยู่ตรงโน้นจ้า <laughs>
เล็กเล็กแต่แดงดี
อ่าฮะ
จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ
จิ๋วแต่แจ๋ว
กิโลแล้วนะครับ
เป็นก็เอาไปวางใต้ต้นในสั่งต้นไม้ไงนี่ไง
ลูกนั้นสวยไหม
ไม่สวย
สวย ไม่สวยก็ไม่เอา นู่นไปทางนู้นเนี่ยไปทางนู้น
อ๋อมันหลบอยู่ในกระถางตรงนี้
ล็อกนี้ล็อกนี้ล็อกนี้ นี่ล็อกนี้
ล็อกไหน
ล็อกนี้
ล็อกนี้เหรอ
ใช่ แล้วก็เดิน ชมไปก่อน มีคนมาตัด
เอาลูกที่สวยที่สุดนะคะ ลูกที่ไม่สวยบอกเอาเด้อ <laughs>
สวยอยู่เลย
สวยอยู่แล้ว <laughs>
ไปจ้ะ
ต้องมีคนช่วยนะคะ เพราะว่าเฮียมองไม่ค่อยเห็นสายตายาวยาว
เดี๋ยวให้เฮียเขาใช้สายตาเขาดูซิว่าเขาจะมองเห็นหรือเปล่า
<laughs>
มีการแหวกด้วยนะ
<laughs> โอ้ย แอดร้อนนะคะ แอดร้อนละค่ะ แอดมินร้อนนะคะ
โอ้โห
<laughs> ร้อนมากนะคะทุกคน แต่ว่าลมเย็นเย็นเนาะ
ลูกนี้ขีดหนึ่ง
ขีดหนึ่งเหรอ
นี่
โอ้
ไหนไหนดูซิดูซิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
เป็นรูปหัวใจเลยลูกเนี้ย
โอ้โหสวยไหมสวยไหม สวยมากตัดเลย
ขาวดี
จะเอาไปฝากคนกรุงเทพนะจ๊ะ
ชอบ
ไหนดูซิได้เยอะหรือยังโอ้โห
เต็มตะกร้าแล้วพะยะค่ะ
พอหรือยังจ๊ะ
โอ
เราก็จะเดิ้นไปให้ทั่วๆสวน แล้วก็เจอลูกไหนที่สวยๆที่เราชอบเราก็จะตัดนะคะ
ดูว่ามีอะไร
นี่ ให้ชมให้ชม
เอาให้ชม
โอ้นี่ตรงนี้ทำไมเยอะจังเลยนี่นะคะ
ใช่
นี่
อ้าว
นี่นี่เลยนี่เลยตรงนี้เยอะ
ดูกันไปจะให้ตัดอันไหนก็บอก
ลูกสวยๆนะคะ
มือตัด
ตรงนู้นก็สวยอ่ะตัดเอาเลย
นี่ค่ะนี่ตรงนี้ เอาได้ลูกเดียวนี่ เอาได้ลูกเดียว
เอาลูกที่สวยที่สุดนะเฮีย
เอาได้ลูกเดียว
โอ้โหฉ่ำฉ่ำฉ่ำวาวฉ่ำวาว จะตัดไปฝากใครเนี่ยเฮีย
ฝากญาติที่กรุงเทพครับ
ฝากคนที่กรุงเทพ <laughs>
คนในเมืองครับ
กุมารก็จ้องแต่
นั่นไงตรงหน้าเฮียนั่นไง สวยๆลูกนั้นน่ะ เนี่ยเห็นไหมกล้องยังเห็นเลย กล้องยังเห็นเลยเห็นปะ
ฟับ
ซูมเลยค่ะ โอ้โหโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอเคค่ะ
โอ้ อ๋อไม่ได้เน่าเสียดายจัง
แอบกินได้ป่ะเนี่ย
หนูจะแอบกินแล้วเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้เขาต้องชั่งกิโลก่อน
ต้อง
สวนใหญ่มากนะคะ สวนนี้ทุกคน สวนอิชิโกะ สวนสตรอเบอรี่อิชิโกะนะคะ ที่วังน้ำเขียวนะคะ เดินชม เดินชม เดินชม
โอ้
ชอบลูกไหนก็ตัดได้เลย
นี่นี่นี่ เอาเลยค่ะ
เอาเล
<laughs>
จัดเลยค่ะ
ย
ตัดเลยค่ะ
จัดเลยค่ะ
อื
โอเค
<laughs> สวยงามมาก
ม
อ่ะ เราพอกันแล้ว
เดี๋ยวไปแดงพรุ่งนี้
เดี๋ยวไปแดงพรุ่งนี้
อุ้ยอุ้ยลูกนี้สวย นี่นี่ลูกใหญ่มากเลย เดี๋ยวจะซูมมานี่นี่ตรงนี้นะ
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
นี่นี่เจอแล้วลูกใหญ่มากเลย มาเลยค่ะนี่เฮีย
ใหญ่มากเลยดูที่ใหญ่ขนาดไหน
เฮียเห็นไหม นี่ข้างหลังเฮีย
นี่ค่ะนี่ค่ะข้างหลังเนี่ยค่ะเฮีย
โอ้โ
ลูกใหญ่มาก เห็นปะ
ใหญ่
ตัดเลย
<laughs>
เฮียมองไปตรงโน้นเฮียเห็นไหมเฮียมองไปตรงโน้นเฮียเห็นไหม
จริงๆไหน
นู่นนู่นนู่นเห็นไหมอีกสองลูกเห็นไหม้
โอ ใหญ่
เอาสองลูกสุดท้ายพอ
ลูกนู้นก็ใหญ่
อือฮะ สองลูกสุดท้ายพอเลยจ้า
สองลูกสุดท้ายอ้าวมาชมกันครับ มือตัดมือหนึ่งแห่งประเทศไทยวับ
ชับ
นี่เลย นี่นะคะฉ่ำๆเลยค่ะทุกคนนี่ฉ่ำๆเลย ฉ่ำๆสวยๆ
ชับ
ใช่แล้วครับ
สตรอเบอรี
เต็มตะกร้านะครับ
่ โอ้โหเยอะแยะมากมาย
อะค่ะ
พอแล้วจ้าไป
อันนี้มือ ตัดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเป็นมือถือนะคะ
<laughs> ไปเราพอแล้วเราก็จะเอาไปชั่งกิโลนะคะ
ไม่ใช่600นะบอหรอ ได้แล้วนะคะได้กลับกรุงเทพแล้วนะคะเนี่ย ค่ะ นะคะโชว์สตรอเบอรี่เลยค่ะ
<laughs> อ่ะ โอ้โหเยอะมาก
โอ้ยได้ไปตะกร้าเลยนะคะ
อ่ะนั่งตรงนี้หน่อย มันเหนื่อยแล้ว <laughs> แอดเหนื่อยแล้วนะคะทุกคน มาทีนี้มาชมสตรอเบอรี่ที่เราไปตัดกัน
นี่ลูกเหนื่อยไหม
โอ้โหสวยงามฉ่ำวาว
ลูกเท่านี้สามเต้า
ลูกสวยๆ ตัด นี่ งามหลาย เอาออกมันจะได้ไม่มีน้ำหนัก
สามเต้า
เพราะเราเอาไปกินเอง
ก็หมดสวยดิ
เอาไม่ต้องสวยไง เราจะไปกินเองไง เราจะเอาไปกินเองนะคะ
เราไป
เราก็จะ
เราก็ต้องดึงออกอยู่แล้ว
ตัดให้มันเหลือเกรียนเกรียน <laughs> เฮียก็ยืนอยู่นะเนี่ย
ลดน้ำหนักอีก
น้องนกคนพาเที่ยวนะคะ แต่ว่านางร้อนจ้ะ นางร้อนนางก็เลยมานั่งพักผ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ แอดก็ร้อนมากนะคะ นี่น้องก้อยก็เป็นคนพาเฮียตัดนะคะ เพราะว่า เฮียสีแนมบ่ค่อยเห็นปันไดเฮียสายตายาวยาว <laughs> น้องก้อยก็ต้องคอยกำกับไว้ก่อน บัดนี้น้องก้อยก็มาแต่ง
อุ้ยลูกนี้ไม่เอา
เอาทิ้งไปเถอะ
เน่า
ทิ้งได้เลย
แต่เอามาเดี๋ยวทิ้งใส่ปากให้
อุ้ยเขาไม่ให้กิน
มันเน่ามันเน่า
สวยมาก
นี่ไง
ฮะ <laughs>
ลูกนี่งามเนาะ คุณนะปั่นหัวใจอร
สวยหลาย
เนาะ
มันมีทั้งอันแฝดก็มีเนาะสตรอเบอรี่แฝด
เนี่ยมันเหมือนหัวใจรูปนี้
เออ
นี่นะลูกไหนว่าลูกสาวเข้าให้พี่ไม่ซื้อไป
สวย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 
นี่ไง นี่ไงสามเท่านี่เด้
คุณน่ะเพิ่นก็ยืนหล่ออยู่เพิ่น
สามเท่าเพิ่นว่า
<laughs> สามเท่า
สามเต้า
น้องนกถูกใจสามเท่า
สามเต้าหรือสามเท่า
สามเท่า
สามเท่า เอาเฮียไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ได้จะมีใครครับสวัสดีครับ
ใครอยากจะกินก็มานะคะ ที่สวนอิชิโกะ
ให้
วังน้ำเขียวจ้า
น้องเดี๋ยว ไปเที่ยวกัน
สตรอเบอรี่ฉ่ำวาว เราจะเอาไปฝากคนกรุงเทพกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย